ร่อนโฟมจากนีเวียเมน
กลับมาที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขต อุดรธานีนะครับ คู่ชิงแชมป์มาถึงแล้วนะครับนี่เป็นการชิงแชมป์ว่างของสมาคมมวยโลก พี เอ บี เอ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ทองศิษย์หลวงพ่อพูลซึ่งเป็นรองแชมป์กับริกส์ ปาซิโอเนสผู้คู่ชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับ ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่พอสมควรนะครับทองนั้นเป็นเด็กจากกาบเชิงสุรินทร์นะครับ ส่วน ปาซิโอเนสนั้น แม่ ศีรษะเกรียนเลยครับเรียกว่าโกนเกลี้ยงเลยครับ
มาเริ่มกันยกหนึ่งนะครับวันนี้มาดูว่าลูกศิษย์ของคุณเติมศักดิ์หรือว่าเสียดำนะครับปิติธนสารสมบัติอีกครั้งหนึ่ง มาชิงในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของ พี เอ บี เอ คือทองศิษย์หลวงพ่อภู
ก็หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าหลวงพ่อพูลอยู่ที่ไหน วัดไผ่ล้อมนะครับจังหวัดนครปฐมท่านได้ละสังขารแล้วแต่ว่าขณะนี้นั้นหลวงพี่น้ำฝนก็ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสของวัดไผ่ล้อมนั้นได้ให้การสนับสนุนทองตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งบัดนี้
วันนี้ก็ในศึกหนึ่งร้อยห้าสิบสถานโลกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดรประภาศรีนวลนาถรุ่งตระกูลจากเดลินิว แล้วก็มวยสยามรายวันด้วยนะครับต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยโดยดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองนะครับพร้อมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ท่านดรบังออนเบญจาธิกุลอธิการบดีด้วยครับ
มีรางวัลอัดฉีดมาแล้วนะครับ จากผลิตภัณฑ์เสือสิบเอ็ดตัวซึ่งเป็นยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวและยาแก้ไอสูตรมะแว้งซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทนั่นก็คือยาแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรมะแว้ง สมปูเซิน มีรางวัลอัดฉีดเพิ่มเติมมาติดๆเลยครับ
แล้วก็ติดตามมาด้วย สมุนไพรจีนนะครับจิวเจิ้งบูเซินก็มีรางวัลอีก สามพัน ด้วยนะครับอีก สามพัน ให้กับนักมวยไทยถ้าได้แชมป์วันนี้ด้วยครับ
ครับจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนั้นเป็นสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายนะครับ ขอบคุณโอสถสภาครับคุณถาวรชมสาครผู้แทนของบริษัทโอสถสภาเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หมัดนี้ไม่โดนครับ ขวาของทอง แฟนกีฬาแฟนมวยที่อุดรนี่มีสมาธิเยี่ยมเลยนะครับ ชมด้วยความตั้งใจจริงๆครับ กลัวพลาดโอกาสฮะ กลัวโดนแล้วไม่ทันดูครับจึงต้องใช้สมาธิมาก แต่ว่าเดี๋ยวดูที่ช่วงเชียร์ครับเงียบอย่างนี้ครับแต่เวลาเชียร์นั้นแน่นตึก ยังไม่เห็นอะไรมากนะครับยกแรกก็เป็นธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เคยเจอกันนะครับ และนี่เป็นการชิงแชมป์
กับชีวิตทบทวนดีๆ กับปัญหาที่เจอวันนี้ ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใด กับปัญหาที่เราต้องเจอก็คิดให้ดีๆให้เข้าใจ เรียนรู้มันไป สุดพลังที่มี จะคิดหาหนทาง จะฝ่าฟันไปถึง จะขอทำทุกอย่าง กี่หนทางที่มืดมนจะผ่านพ้นให้ได้ ก็คิด ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
นี่คือส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาแฟนมวยชาวอุดรธานีนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดศึกใหญ่วันนี้เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีของเมืองอุดรและ นำรายได้ส่วนหนึ่งสร้างศาลาการประเรียนนี่จัดมวยช่วยวัดครับขอบคุณชาลีน่ารีสอร์ทนะครับทั้งสองสาขาคุณธนกฤษ คำชลธาและคุณรุ่งนภาคำชลธา ขอบคุณเครื่องปั๊มน้ำยินดีเทอร์ไบครับโดยช่างหนูเมืองพิจิตรเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนอร์จี้เครื่องดื่มเกลือแร่รอยเจนดีมิซูบิชิไทรทันจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังและซุปเปอร์เทอร์โบ บริษัทเพื่อนเกษตรไทยโดยคุณอาทิตย์มโนนายขอบคุณตำรวจทางหลวงครับ
มาเริ่มกันต่อนะครับโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์นี่ ปาซิโนเอสนะครับ โอ้โหแรงมากเลยแล้วก็จำง่ายด้วยนะครับศีรษะนี่โล้นเลย
ดูเหมือนว่าส่วนกว้างของฟิลิปปินส์นั้นหนากว่าเราด้วยนะครับ ทองได้สูงครับแต่ฟิลิปปินส์นั้นได้กว้าง
ตัวนี้วัดดวงเลยนะครับ กรรมการผู้ห้ามก็คือพันเอกจรวัฒน์อินเอี่ยม วันนี้ทั้งแอนเดอร์เซนทิฟฟี่เสียสิบเอ็ดตัวนะครับยำเพชรสมุทราใบห่อจิวเจิ้งปูเซินหัวสิงหยูนะครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ แล้วก็วีว่าพาเลทด้วยนะครับสุขาภิบาลสาม แม่น่ากลัวมากเลยนะครับทาง ริก ปาซิโนปาซิโอเนส
วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ก็ท่องเที่ยวคืนนี้เชิญนะครับที่ ยูดีทาวน์ครับ อู้มาแล้วครับโอ้โห หนักไม่ใช่เล่นครับริกปาซิโอเนส
โอ้โห
ทองทำเป็นเล่นไปนะครับเอา
โอ
ตีลังกาเลยครับ
้ โอ
หมัด้เดียวครับ ตีลังกาครับห้าแล้วหกโอ้ยเจ็ด แปดไหวไม่ไหวครับ ยังไม่ไปครับลิกยังไม่ไปครับ ปาซิโอเนส เอาแล้วครับแชมเปี้ยนโอ๊ก ใจเย็นๆครับต้องใจเย็นครับโอ้เดี๋ยวโดนบวก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าโอ้โหเสียวไส้เสียวไส้
ต้องใจเย็นหน่อย
โอ้
ตีแปลงอีกแล้วครับครั้งที่สองนับที่สองสี่ ห้า หก เจ็ดไหวไหมลิกไหวไหมแปดแล้วไหวนะ อีกทีเดียวเลิกครับ อีกทีเดียวเลิก อีกทีเดียวเลิกครับ จบไม่จบครับ
มาน่าจะจบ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 
จบไหม
โอ้ย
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 โดนไหมขวาหรือซ้าย
เอา
เอา อีกแล้วครับไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยโรงเรียนสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีครับ โอ้โหทอง มาครับ ไม่ใช่เล่นครับหมัดขวาไม่ใช่เล่นครับ ภาพช้ามาไหมครับเทคนิคมาครับชมภาพช้าก่อนครับโอ้โห ดูครับยางกันฟันคับปากแล้วนะครับลิก พยายามจะประคองตัวให้รอดครับหลังจากที่โดนสองนับ แต่ว่าสุดท้ายไม่รอดครับ สามนับแต่ว่าครั้งหลังนี่ไม่ต้องนับดูเขาตีแปลงครับตีลังกาหกเขมรตีลังกาครับท่านี้ เรานับแรกแล้วนี่ครับ นับที่สองครับสุดลงไปนะครับ แม่ วันนี้ทองโชว์ ผลงานได้เฉียบขาดมากนะครับดูนะครับ เจอตัวใหญ่ๆอย่างลิก ปาซิโอเนสยังคว่ำได้ครับ แชมป์แรกครับของทองครับประสบความสำเร็จแล้วครับเสียดำเติมศักดิ์ปิติธนสารสมบัติ พักชมโฆษณาครับเดี๋ยวคาดเข็มขัดและมอบรางวัลมากมายทีเดียว
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Boxing Boy หลังคากระบะไฟเบอร์กลาสรุ่นแชมเปี้ยนวัน ทนทาน ไม่ต้องเจาะตัวถัง ติดตั้งง่าย สปอยเลอร์ไฟเบรกท้ายชิ้นเดียว สวย แกร่ง สุดคุ้ม Boxing Boy
ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันกับรองเท้าหนังแท้แมนวูด เราอย่างมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นรองเท้าคู่ใจสุภาพบุรุษ รองเท้าหนังแท้ต้องแมนวูด
ไอ้จุกไปเอามาแว้งมาให้พ่อมาหากินแก้ไอหน่อยสิ
นี่ยาน้ำแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดในตัวยามีลูกมะแวงเครือมะขามป้อมเปลือกส้มเกี้ยงฝักส้มปล่อยและตัวยาอื่น
ยาน้ำแก้ไอตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสูตร สิบเอ็ด ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ การชิงแชมป์ว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของทองเด็ดขาดจริงๆครับ ผู้ท้าชิงนั้นใหญ่มากนะครับนี่โดนนับแรกนะครับดูครับหกเขมรแล้วก็ตีลังกาเนี่ยครับ อย่างกับซิโก้เลยนะครับแล้วนี่ครับชุดสองครับ เปรี้ยงเข้าไปครับสุดหมัดแล้วเต็มเต็มครับ นี่เป็นนับที่สองนะครับที่ริกโดนเข้าไป หลังจากนั้นครับ ดูนะครับจุดจบครับยางกันฟันนั้นครับปากแล้วครับขวาทิ่มเข้าไปครับ และตามด้วยชายโครงด้านซ้ายฮุกซ้ายครับ ตีแปลงอีกครั้งครับดูครับขาชี้ฟ้าเลยนะครับ และนาทีอวสานก็มาถึงครับ เด็ดขาดจริงๆครับเด็กคนนี้จากกาบเชิงสุรินทร์นะครับ ขอบคุณดรคงเดชสิทธิมาศนะครับอดีตรองอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันซึ่งจะจัดศึกใหญ่ ที่หนองคายเร็วๆนี้ครับ โดยใช้ผลงานของธานินคอมมิวนิเคชั่น นี่เป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ของเราด้วยครับ พักครู่เดียวครับ
คิด กับชีวิตทบทวนดีๆ กับปัญหาที่เจอวันนี้ ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใด กับปัญหาที่เราต้องเจอก็คิดให้ดีๆให้เข้าใจ เรียนรู้มันไป สุดพลังที่มี จะคิดหาหนทาง จะฝ่าฟันไปถึง จะขอทำทุกอย่าง กี่หนทางที่มืดมนจะผ่านพ้นให้ได้ ก็คิด ให้ชีวิตไม่มีลิมิต
ท่านผู้เกียรติครับ วันนี้ก็เราได้แชมป์อีกคนนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของทองศิษย์หลวงพ่อพูนะครับโดยเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สองนะครับ นี่แหละครับทองศิษย์หลวงพ่อภูคว้าแชมป์ของ พี เอ บี เอ ในรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ ประธานหน่วยการจัดการแข่งขันท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับนายสุทธินันท์บุญมี แล้วก็ประธานจัดการแข่งขันอีกท่านนะครับ นายทวีเรืองปาด แล้วก็ในนามของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณทวรชมสาครก็กำลังใจนะครับแล้วก็ต่อยได้เยี่ยมยอดและหมัดแรงมากเลยนะครับในยกที่สอง ต่อยอยู่ทางนักมวยชาวฟิลิปปินส์นี่กลิ้งโคโลไปเลยทีเดียวเป็นลูกศิษย์ของคุณเติมศักดิ์ปิติธนสารสมบัติหรือเสียดำนะครับเป็น